สวัสดีครับ มาพบกับโฟเคอาร์สมาร์ทคาร์ครับผมวันนี้ครับผมมีรถกระบะแคปตัวสูงมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นรถปี 2016 ครับจดทะเบียนปี 2017 เป็นรถบ้านแท้ๆซื้อเข้ามาเลยครับก็คือเจ้าของเดิมเนี่ยเขาออกห้างมือเดียวป้ายแดงมาเลยนะแล้วก็เพิ่งจะใช้งานไปแค่ 40,000 กิโลเองถือว่าน้อยมากๆเลยนะถ้าเราเปรียบเทียบกันในรถปี 2016 ก็ตอนนี้ปี 2025 นะครับ ก็ลูกค้ามา turn เป็นตัว 2020 21 เป็นเกียร์ออโต้แคปยกสูงไปคันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดาก็คืออัปเกรดรุ่นอัปเกรดเรื่องของเกียร์ไปนะครับแล้วก็ สำหรับคันนี้จบสดนะครับไม่บวก VAT เพิ่มผมขอราคานี้เลยนะแบบให้พิเศษเลยครับ 369,000 บาทเท่านั้นครับเดี๋ยวมาดูกันว่าราคานี้กับรถสภาพแบบนี้จะคุ้มค่าขนาดไหนเดี๋ยวผมเปิดเครื่องดูก่อนเลยซึ่งหน้านี้ลูกค้าก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างเดียวเลยแล้วเป็น 1,900 ตัวแรกนะครับก็จะได้ไฟ daylight ครึ่งโคมแล้วก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับส่วน ไฟเลี้ยวก็คือจะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาให้ดูก่อนเลย เลขไมล์40,000 โลเนี้ยรถเช็คศูนย์ได้เลยนะ เจ้าของเดิมก็คือเขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ตอนนั้นออกมาแล้วก็ จังหวะพอดีเขาไม่สะดวกในการขับรถก็เลยไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับต้องย้ำกันนะว่ารถยังไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดทำสปาอะไรเลยนะครับนี่ น็อตฝาครับไม่แกะไม่ถอดแน่นอน เป็นไง ถูกใจไหมเอ่ย ถูกใจครับนี่น็อตแก้มก็ไม่แกะไม่ถอดนะครับขนาดด้านในนู้นถ้าให้ดูถึงก็ มันไม่เคยแกะอะไรมาเลยรถไม่เคยเคลมเลยนะครับรถคันนี้คือเดิมแบบเดิมสนิทเลยแล้วก็เดี๋ยวถ้าล้างออกมาถ้า ลูกค้าทุกท่านที่ติดตามผมก็ถ้าสะดวกคอมเมนต์มาได้นะว่าระหว่างที่วันที่เห็นตอนรีวิวที่มันเปื้อนๆแบบนี้กับวันที่รถมันล้างเสร็จแล้วอ่ะมันต่างกันเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนี่ครับแผ่นเพจ เดิมหมดเลยนะเนี่ยเช็ค เลขตัวถังเลขเครื่องเลขชัสซีอะไรพวกนี้นะครับรหัสอะไรต่างกันเนี่ยตรงหมดเลยนี่มกชัดเจนนะครับ
แต่งเครื่องอะไรมาไหมคะ
ไม่แต่งไม่ปรับแต่งอะไรเลยคือเดิมจริงๆครับคันนี้
ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะ แล้วงบประมาณเท่านี้เนาะ
ใช่ครับ แบบถ้าพูดกันนั่นเลยนะโคตรคุ้มคันนี้ครับโคตรคุ้มเลย
แล้วไม่ได้จะหาได้ง่ายๆนะ
ใช่กลับกลายเป็นเจ้าของเดิมอ่ะไม่คุ้มเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ใช้รถ
อืม
แล้วเข้าไปออกป้ายแดงมาด้วย แล้วพอสรุปแล้วก็พอมาซื้อมือสองเขาบอกมันคุ้มกว่าจริงๆนะครับ ซึ่งได้เป็นเกียร์ออโต้ที่มา turn ไป รถของเราเพิ่งจะขายไป 500,000 นะครับเพิ่งจะขายไป
ใช่
500,000 ได้ตัว Z ด้วยเกียร์ออโต้ด้วยแต่คันนี้ได้เป็นตัว L นะครับเกียร์ธรรมดา
นี่ถ้าล้างนี่เลี่ยมหมดเลยนะ
โหเลี่ยมจัดคันนี้
สตาร์ทรถหน่อยจ้ะ
ได้ครับเดี๋ยวนี้ลองดูเนี่ยประกำเนี่ยประกำรัดตรงท่อ ท่อยางอินเตอร์เนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะครับ
อืม
แต่แค่ว่ารถยังไม่ได้ล้าง
ไม่มีกอแน่นอนนะ
ไม่กอใหม่แน่นอนนะครับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเจ้าของเดียวจากป้ายแดงมาเลยนะครับใช้แค่40,000 โลเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวดูไอระบายกันว่ามันออกเยอะเปล่า ขออนุญาตสตาร์ทรถสักครู่นะครับ นี่ ชึมเดียวติดนะครับชึมเดียวติดอันนี้รถก็ ไปวิ่งไปลองขับมาแล้วเพราะว่ารถมันมีการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับถ้าว่าใครที่ได้ดูแบบเห็นผ่านๆก็คือมันล้อมันเก่ายางมันเก่านะครับผม
ยางปี16อ่ะ
ใช่อันนั้นคือเดิมติดรถมาเลยแต่ว่าดอกยางอ่ะมันไม่สึกหรอนะเพราะว่ารถมันวิ่งแค่40,000 กิโลนะครับแต่ทีเนี้ยเนื่องด้วยโอ้โหยางตั้งแต่ปี16แล้วให้
เรายังไม่เคยเห็นเรายังไม่ได้ลง
อ๋อ
เพราะช่องบริษัท
โอเค นี่เป็นไง ไอระบายไม่ออกเลย เดี๋ยวถ้าไม่งั้นเดี๋ยวผมติดเครื่องไว้อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวถ้าก่อนจบคลิปเดี๋ยวมาให้ดูอีกทีหนึ่งว่าติดเครื่องไว้พักใหญ่ๆอ่ะระบายไอมันจะออกเยอะแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวพวกถ่ายของเหลวให้อะไรให้นะไม่ต้องห่วง
โอ้นี่นี่นี่ดูน็อตนี่
เนี่ยใหม่มากเลยนะครับ อันนี้พอดีเขาจอดเปื้อนเฉยๆนะครับไม่ต้องตกใจ เนี่ย ใหม่ทุกจุดนะครับ
เนี่ยจากศูนย์เลยนะมาร์กเนี่ย
ใช่ครับ สวยนะคันนี้
ซัดมาให้เลย
ใช่ครับคันนี้ยิ่งกว่าคัดเกรดอีก โหแบบ เอาจริงก็รถปีลึกขนาดนี้ก็ยังไม่ค่อยได้เจอแบบใหม่น้อยขนาดนี้นะ แล้วก็มีเรื่องของ
สีก่อนดูสีก่อน
เนี่ยเอาสี โอ้โหบางมากๆ
เอาหน้าเข้าอีก
<laughs> บางแบบ เนี่ยบางมากเลยนะแล้วก็เนี่ยเป็นไงครับชิ้นกันชนชิ้นแก้มมันยังไม่อ้าเลย
แล้วดูผิวข้างหน้าเขาเนี่ย ถ้าบอกว่าไม่ได้เคลมนะดูสีดิ
สีไม่เคยเค็มเลยคันนี้
นี่
ไม่เค็มเลยแล้วก็เดี๋ยว
โอ้
พอล้างเสร็จแล้วก็มีการขัดเคลือบเงาอ่ะมันจะสวยยิ่งกว่านี้อีกนะครับ
แต่ใครสนใจจองได้เลยนะน่าจะอยู่ไม่นาน
ผมว่าอยู่ไม่นานแน่นอนถ้าได้ออกสื่อไป
ใช่ถ้าลองช่องมันนะ
นะครับ แล้วก็ล้อแม็กก็คือเปลี่ยน ไปล้อแฟชั่นให้แล้วก็ยางนี่คือเป็นยางใหม่นะยางชุดนี้ ยางชุดนี้คือที่ได้วิ่งจาก KR ไปร้าน น่าจะร้านพวกตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไรพวกนี้แล้วก็เดี๋ยววิ่งไปขนส่งไปโอนไปอะไรกันนะครับ ดูได้เลยนะครับ ไม่มีแบบคราบน้ำมันเยิ้มๆ ตรงไหนเลยใหม่มากๆแล้วก็เป็น Highlander แท้ๆนะมีการสาดตรงประตูหลักแล้วก็ตรง ประตูแคปนะครับเนี่ยที่กันรอยมือเปิดอะไรพวกเนี้ย โอเคเลย
เดี๋ยวขัดเลี่ยม
ใช่ครับบันไดข้างโลโก้ Highlander แล้วก็สติกเกอร์ตรง อะไรนะกระจกมองข้างอ่ะก็ยังอยู่ครบนะครับ มาดูข้างในกันครับ นี่ครับผม
เพิ่งได้มาเลยนะ
เพิ่งได้มาเลยรถยังไม่ล้างเลย
ไม่ได้ออกเลย
นะพวกพวงมาลัยแล้วก็กระปุกน้ำหอมอะไรของนั้นยังไม่ได้ออกเลย นะครับ
ไม่ช้ำ กลิ่นหอม
ไม่มี เจ็บช้ำน้ำใจตรงไหนเลย อ่ะคันนี้เข็มขัดปี16ครับอ่ะถูกต้องชัดเจนเพราะรถจดทะเบียนปี17นะครับผม อ่ะนี่แผงประตู
เสียงนิ่มๆเลยนะ
ใช่ครับเสียงเครื่องนิ่มมากแล้วก็เนี่ยแผงประตูนี่อันนี้เป็นแค่เหมือนแบบรอยคราบน้ำยาเฉย
เครื่องเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
เครื่องยนต์ 1,900 นะครับ 1,900 ซีซี นี่ดูได้เลยครับรถไม่เคยเคลมแม้แต่ชิ้นเดียว นะครับส่วนมากเขาจะจอดซะส่วนใหญ่ ไม่ค่อยได้ขับไปไหนนะครับรถปี16ปีนี้จะปี26แล้วก็ ผมใหม่40,000อ่ะไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยอยู่แถวๆบ้านแค่นั้นแหละครับ นี่ขนาดแบบพวกเบาะอะไรที่นั่งภายในนี่ยังเลี่ยมอยู่เลยนะพวกพนักพิงพวกอะไรเนี้ยแล้วก็ตามฝ้าเพดานก็โอเคแหละก็เดี๋ยวถ้าทำสปามันจะสวยมากๆเลยนะครับ
ราคานี้คุ้มจริง
ใช่ครับเนี่ยเบาะเบอร์พวกนี้โอ้โห แต่ต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรนะซักเบาะ ทักพรมพวกเนี้ย
เขาลืมรองเท้าอ่ะ
ลูกค้าลืมรองเท้าลืมอยู่ครั้งหนึ่ง <laughs> ดูได้นะครับ
วางบอก
มาร์กรางเบาะยังอยู่เหมือนเดิมเลย อันนี้คือเครื่องยนต์ยังไม่ได้ดับนะครับคุณลูกค้าน่าจะได้ยินเสียงเครื่องอยู่
ไปฟัง ประตูเนอะ
ได้ครับเดี๋ยวไปเปิดประตูด้านนู้นเลยเดี๋ยวจะได้ข้ามไปดูเลขไมล์กันนะครับและเดี๋ยวผมจะได้ให้ดู ไอระบายอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูไอระบายอีกรอบหนึ่ง
KR Smart Car พวกเราคือพวกกูนี่คือเน้นโครงสร้างเป็นหลักนะลูกค้า
ใช่ครับผม
เน้นเครื่องยนต์เน้นโครงสร้างนะคะ
ลองติดตามเราดูก่อนว่าของเราเนี่ยมันจะไปแบบแนวแบบไหนนะครับผมเพราะว่าบางท่านที่แบบไม่เคยได้ติดตามอาจจะเห็นต่างว่ามันรถอะไรมันเปื้อน
ว่ารถเพื่อนจ้ะ
อะไรแบบนี้นะแต่จริงๆแล้วคือสไตล์เรา อารมณ์แบบนี้ตั้งแต่แรกเลยนะครับผมก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ถูกใจท่านที่มาติดตามใหม่ๆนะครับ สมุดคู่มือนี่
เช็คได้เลยนะจ๊ะ
กงรุ่นนะครับของคันนี้เลย
เปิดให้หน่อยมีหรือเปล่า
โหเต็มเล่มขนาดนี้ <laughs> เปิดมาไม่มีนะเล่มเลย
แค่เปิดได้เลย
นี่ครับเต็มเล่ม
นี่
แต่ดูชมนะไหนๆก็แกะแล้ว ปึ๊บ
เครื่องดีเกียร์ดีนะโฉมเนี้ย
นั่น เครื่องดีเกียร์ดีนี่ครับตรงรุ่นนะ ชมหน้าแบบนี้เลย โอเค มันจะมีเครื่องยนต์ 1,900 เครื่อง 3,000 รุ่นเนี่ยเพราะว่าเป็นรุ่นแรกที่เลิกผลิตเครื่องยนต์ 2,500 ไปนะครับ อ่ะแล้วก็ อ๋อไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยว
ทีนี้อยู่พวงมาลัย
<laughs> อ่ะแล้วก็
ดูผิวก่อนดูผิวก่อนค่ะโครงก่อน
เอาตรงนี้ก่อนอันนี้นะ เนี่ยไม่มีร่องรอยขูดขีดเลยนะครับ
สไตล์คือเน้นขายไกลนะลูกค้าไม่มีปกปิดนะ ส่องยังพระ
ใช่ครับ <laughs> นี่ถ้ามีกล้องส่องผ่านนี่ส่องผิวให้ดูแล้วเนี่ย
เพราะบางทีลูกค้าเราอยู่ไกลทั้งนั้นเลยนะน้องโฟก่
ใช ก็จะได้ตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ
เนี่ยแต่ว่าเป็นคนชอบไอ้นี่อยู่แล้ว เพราะที่บ้านใช้รุ่นนี้เหมือนกัน
ใช่ รถก็อึดทนนะ
ชอบสไตล์คอนโซลแบบเนี้ยคลาสสิกดีอันไหนน้องฟุกอ่ะลองดูซิของเดิมหรือเปล่าทำไมมันใหม่เกิน
ใช่ครับ เดิมครับเดิมมากๆเลยก็ตั้งแต่ปี
ไม่มีรอยเลย
12ที่เป็น All New ถึงปี 19 คอนโซลจะเป็นรูปแบบนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมีแค่เรือนไมล์ของ 1,900 กับตัว 2,500 จะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับที่เหลือเหมือนกันหมดเลย อันนี้จะเป็นวิทยุ CD MP3 แบบ2ดินนะครับสามารถ เล่น เพลงผ่านมือถือเชื่อมต่อบลูทูธได้นะสำหรับตัวเนี้ยถ้าท่านใดที่มาออกรถหรืออะไรที่ถ้าแบบเชื่อมต่อบลูทูธมันยากมันอะไรเงี้ยถามได้ครับเพราะว่าผมเชื่อมไปแล้ว <laughs> ไปฝึกมาพักใหญ่ นี่ครับระบบแอร์ปรับจูนมือ แอร์แรงนะครับเย็นเจี๊ยบเลย นี่ใช้งานได้นี่ครับ อันนี้เป็นแค่พลาสติกครอบเฉยๆนะก็สามารถไปเสียบ พวกกล้องบันทึกหน้ารถอะไรก็ได้เหมือนกันหรือว่าเสียบชาร์จไฟก็ได้นะครับแล้วก็เป็นช่องเสียบ USB นี่ ปกติเลยใหม่ๆแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับ อันนี้หัวเกียร์ไม่ได้เบิกใหม่นะเป็นของเดิมที่รถมาเลยนะครับ ใหม่ซะจริงๆคันนี้นี่ หนังหุ้มเกียร์นะครับ
เห็นผิวไปพร้อมๆกันเลยค่ะลูกค้าเราจะได้ไม่มีคำถามว่ารถโดนอะไรมาหรือเปล่านะคะ
ใช่ครับ เพ
เลยจะเป็นสไตล์ของพวกเรา
ราะว่าเราให้ดูตั้งแต่รถเพิ่งจะมาเลยว่าเอ๊ะตรงนั้นมันเคยเป็นอะไรมาไหมตรงไหนต้องเปลี่ยนต้องเคลมอะไรไหมแบบไหนแบบเนี้ยนะครับผม อันนี้เจ้าของเดิมเขาเข้ามานะครับแต่ว่าเลขใหม่เพิ่งจะ 45,000 นะครับ 45,000 โล
เห็นพร้อมกันนะลูกค้า
ใช่ครับ
มาแล้วก็วิ่งตามมาอีกแล้ว แต่พวงมาลัยเดี๋ยวเราต้องไอ้นี่นะ
เดี๋ยวก็คือเดี๋ยวทำสปาเช็ดล้างให้ไม่ต้องห่วงนะครับผมเรื่องพวกนี้
สปาเนาะ มันทองใช่ไหม
นี่มันเป็นแผ่นทองเฉยๆนะครับเนี่ยออกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวสปาให้หมดแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวทำสปาให้นะครับ
สามารถขยับได้ไหมพวงมาลัย ได้ไหม
รุ่นนี้แค่เอาขึ้นเอาลงได้นะ ถ้าที่ดึงเข้าดึงออกได้จะไปอยู่ในรถรีโวตัวใหม่ๆหรืออีซูซุที่เป็นตัวใหม่ๆน่าจะได้นะครับแต่ว่ารุ่นนี้ก็ยังแค่เอาขึ้นเอาลงอยู่
คันเร่งให้หน่อย
อัตราเร่งดีนะ 1,900 ตัวเนี้ยนะครับ ไม่อืดอย่างที่คิดแล้วก็ รุ่นนี้เขาจะมี torque ในเกียร์นะครับผมเวลาเกียร์3ก็จะแวดขึ้นมาเลย
แล้วมีข้อเสียไหมรุ่นนี้
นะครับ รุ่นนี้ยังไม่ค่อยเจอนะข้อเสียอันนี้คือแบบรถเดิมๆนะถ้าแบบมีการปรับแต่งอันนั้นผมไม่รู้ว่าไปเจอช่างแบบไหนแต่ถ้าเอารถเดิมๆอ่ะมันก็ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลวถ่ายอะไรให้ตรงระยะแล้วก็ถ้าเราไม่คิดจะอุด EGR อยากได้แบบของเดิมแบบเนี้ยก็ ประมาณสัก10,000 กว่าโล20,000 โลก็ได้ แล้วก็ไปให้ร้านถอดไอดีมาล้างนะครับแค่นั้นเองเพราะมันจะมีปัญหาเรื่องเขม่ามันเยอะแค่นั้นเองนะครับ
แค่นั้น
ใช่ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องเขม่าอะไรก็ไม่ต้องดู EGR ก็ได้นะครับ แค่ถอดไอดีมาล้างตามระยะนะครับ
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวล้างเอาจบอันนี้เดี๋ยวมาร์คเดิม สวยซะจริงๆจริงๆนะ
จริงครับ
ไม่ใช่เวอร์นะเนี่ย
ยังหาร่องรอยไม่เจอเลย
จริงๆ
ใช้งานได้
ไว้ใจได้ลูกค้าคือแบบลูกค้าเสียเงินทั้งทีอะยังไงก็คุ้มไปดูด้านท้ายหน่อยไหมเผื่อยู่ท้ายมา
ใช่ครับ ถึงจะเป็นแค่งบ300,000 กว่าบาทอะยังไงก็ต้องให้ได้ของที่ดีนะครับ
เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ลูกค้า
ใช่ครับ เดี๋ยวจัดการให้หมดเลยเพราะรถเพิ่งมานะครับผม อ่ะด้านหลัง ด้านหลังด้านหลังโอเคเลยนะครับตามขอบตามซอกกระบะ สวยนะสีบางๆ ไปติดขอซะแล้ว สีบางครับคันนี้คุณลูกค้าหายห่วงแน่นอนนะครับ
ลูกกระบะเดิม
เดิมแน่นอนเดิมจัดๆเลยนะครับผมแล้วก็ ยางใหม่4เส้นนะครับแม็กแฟชั่นพร้อมใช้งานแล้วก็ไฟท้าย จะเป็นแบบ LED ปี เท่าไหร่นะ14 15น่าจะเป็น LED แบบนี้แล้วนะครับแล้วก็จะไปสิ้นสุดที่ปี 2019 นะครับจะไปสิ้นสุดที่ 19 ต้นปีเพราะว่า 19 ปลายปีเนี่ยเขาจะเปิดตัวเป็นโฉม 2020 แล้วนะครับ กันชนท้ายก็คือเดิมจากศูนย์เลยนะครับผม มือโป่งมือเปิดอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับ ท่อเดิม ยางอะไรก็ห้องเดิมจากศูนย์เลยนะครับ แหนบเดิมอะไรเดิมไม่มีสนิมไม่มีผุแน่นอนนะครับคุณลูกค้า นี่ใหม่มากๆเลย ที่เห็นแบบ มันมีคราบน้ำมันเยิ้มๆก็คือรถจะไม่ได้ล้างนะเพราะว่ารถอ่ะเขาถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายให้แล้วนะครับก็คือเช็คถ่ายน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายพวกเนี้ยนะครับผม สีสันสวยงามนะครับก็เดี๋ยวจะมีการขัดเคลือบเงาทำสปาให้อะไรให้อ่ะเมื่อกี้ลืมเพิ่งจะดับรถไปเดี๋ยวสตาร์ทใหม่จะไปดูไอระบายอีกรอบหนึ่ง นะครับความร้อนขึ้นปกติแล้วนะครับผม นี่เดี๋ยวพาไปดูไอระบายอีกทีหนึงนะครับ ดูได้เลยนะทุกจุด รถมีเรื่องพอบนครับตอนนี้โอนเข้ามาเป็นชื่อของเราแล้วเรียบร้อยนะครับไม่ใช่ชื่อส่วนตัวผมนะชื่อของบริษัทเรียบร้อยนะครับมาดูไอระบายทีนึง นี่ ความร้อนขึ้นปกติแล้วเมื่อกี้นี้ ดีเมื่อกี้ลืมดับเครื่องไป ไม่ออกเลยแทบไม่ออกหมดเลยเนี่ยน้อยมากๆเลยนะ นอกจากแบบวิ่งแบบ สัก200-300 โลอะไรเงี้ยแบบไม่ได้พักรถเลยถ้ามาชักอะมันก็อาจจะออกเยอะกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ไม่ต้องซีเรียสเราแบบจริงใจแน่นอนไม่หลอกลูกค้าแน่นอนนะครับเชื่อได้
หน้าค่ะ
เนี่ยเดิมหมดเลยคานบางทีแบบเราอย่าดูแต่คานหน้าตรงหม้อน้ำนะดูคานล่างด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีแบบอาจจะม
อย่าไปดูอันนี้อย่างเดียวนะดู
ี อาจจะมีการปะทะกันด้านล่างเกิดขึ้น <laughs> ก็เป็นได้นะครับ แต่คันนี้ดูได้เลย
ไม่มีเชื่อมภาษีเลยเนาะ
ไม่มีแน่นอนนะครับผม เนี่ยแล้วก็อ่ะย้อนกลับมานิดนึงครับ ตรงคัสซีบางทีแบบลูกค้าบอกว่าเอ้ยทำไมมันถึงเป็นรอยเชื่อมเป็นรอยเชื่อมกลางนะครับไม่รู้เห็นเปล่านะมันจะมีรอยเชื่อมกลางข้างบนอยู่ อ่ะนั่นนะตรงนั้นอ่ะ ก็คือรุ่นใหม่ๆนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะทุกทุกทุกรุ่นทุกๆยี่ห้อนะครับ เพราะว่าถ้า เขาเรียกว่าอะไรนะคัสซีรุ่นใหม่ๆมันจะเป็นคัสซีประกบ แล้วก็จะเชื่อมกลางก็คือคัสซีเขาจะมาประกบกันอย่างเงี้ย แล้วก็เชื่อมตรงกลางให้มันอยู่นะครับไม่
ไปดู มีลูกค้าถามมาไม่ใช่อะไร มีโบเท่าไหร่ไหม
ใช่ เดี๋ยวดูรีโวนะครับ นี่เพิ่งจะมาใหม่
จ้ะ
เพิ่งจะมาใหม่ อันนี้แค่แบบมาให้เห็นนะครับผม อ่ะลองดู
ว้ายไม่เห็นหรอ
เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวอาจจะหักล้อให้แป๊บหนึ่งนะครับพอดีลูกค้าสงสัยเรื่องของว่าด้วยเรื่อง คัสซีนะครับ อ่ะน่าจะเห็นแล้วนะ เห็นไหมเอ่ย
เหรอ
นั่นแหละครับ นั่นแหละตรงกลางคัสซีอ่ะ ที่ลูกค้าเขาเข้าไปเจอมา แล้วเขาตกใจแบบเฮ้ยคัสซีมันเป็นอะไรหรือเปล่าแบบ มันเข้ามาหัวคัสซีหรือเปล่า ถ้าแบบรถเข้ามาอย่างคัสซีพวกนั้นอ่ะคือพวกชิ้นแก้ม พวกเนี้ยมันก็คือไม่เหลือแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องเข้า ก็คือรถรุ่นใหม่คือคัสซีมันจะมาประกบกันอย่างนี้แล้วก็เชื่อมตรงกลางแค่นั้นเองไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นเหมือนพวกรถ 2020 อะไรเงี้ยบางทีแบบบางจุด ทางซ้ายและขวา มันอาจจะไม่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะเป็นจุดสังเกตนะครับ ว่ารถมันโดนแถบซ้ายมาหรือว่าโดนแถบขวามา แต่ถ้ารถเดิมอ่ะมันจะไม่ค่อยเหมือนกัน
แล้วบอกหน่อยว่าข้างหลังเนี่ยรถใหม่ทั้งหมดอ่ะ
ใช่ครับ
ยังไม่บอกราคาพาดูอันนี้ใหม่
เนี่ยรถใหม่ๆทั้งนั้นเลย
นี่ใหม่
ใช่ครับ นี่ก็มาใหม่
นี่300,000 กว่าบาท
นู้นก็มาใหม่ นะครับ เนี่ยมาใหม่หมดเลย แล้วก็เนี่ยเซตเนี้ยรถมาใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่งเนี่ยดูได้เลยว่ารถอ่ะมันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน นะครับ
อีซูซุมาหลายคันแล้วนะ1
1 2 นู่น3 นู่น4
2 3 4
เนี่ย5
5
แคปเตี้ยมาประมาณเกือบ10 คันนะรอบเนี้ย นะครับ
อ๋อ
มาเกือบ10 คันมาล็อตเดียวกันเลย
นี่ใช่
นะครับ
อ่ะย้ำราคาให้หน่อยจ้า
อ่ะย้ำราคาครับวันนี้ให้แบบพิเศษเลยนะ 369,000 บาท
เช็คก่อน
ชัวร์ <laughs> เพราะเมื่อกี้ต้นคลิปบอกไปแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ไหม
369,000 บาทนะรถปี 16จด17นะครับ369
อยู่ต่างจังหวัดล่ะคะ
อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไปส่งให้นะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ส่งไปเซ็นให้ฟรีถึงที่นะครับผมแล้วก็จบได้ในราคานี้ไม่มีบวกแวตเพิ่มไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มสรุปติดเครื่องนานเลย
อืม
อ่ะอีกรอบนึง
อีกรอบ
<laughs> อีกรอบ
เออ
ก็ยังไม่ออกมาเลยไอระบาย
โทรมาที่เราได้เลยนะ เดี๋ยววันที่8นี้มีส่งรถให้ลูกค้าลาดกระบังซื้อสดออโต้
ใช่ก็ เดี๋ยวลูกค้าน่าจะมาเองใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ครับก็โทรมาได้ครับที่เบอร์โทร098ครับ431 2355ครับหรือแอดไลน์ได้ที่ KRY009 ได้เลยครับ
เซลล์มุกคะแจ้งหน่อย
เป็นของเซลล์พี่มุกนะโทรมาก็คือโดยตรงหาเซลล์พี่มุกได้เลย
ก็ดูแลกันนะ
นะครับ คือเราทำงานอยู่ด้วยกันตลอดนะครับผมแต่ว่าพอส่วนตัวผมไม่ค่อยได้รับสายลูกค้าก็ให้เป็นคนรับสายลูกค้านะครับแต่เราอยู่ด้วยกันตลอดนะครับมีอะไรก็โทรเข้ามาสอบถามได้หรือว่าต้องการข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมถามได้ตลอดครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมาแนะนำฝากติดตามไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ